ปรากฏว่าเรียนเสร็จอาจารย์เรียนเสร็จแล้วเหรอบอกเออเรียนเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ให้ของไปนะไปหาปี่ที่ไหนก็ได้เพราะว่าเขาให้เคล็ดวิชาไปละ
ชิบหาย ไม่เอาเครื่องมาสักชิ้นก็ยังดี
ซื้อขลุ่ยสำนักหน้าเนี่ยข้างหน้า
ที่เรามีแต่วิชาให้แต่ไม่ต้องห่วงถ้าขี้เกียจจะไปหาที่อื่นหน้าวิไลมีขาย
ใช่ บอกว่าวิชานี่นะเศรษฐีมีทรัพย์ยังไม่ได้นี่อาจารย์ถ่ายทอดได้หมดแต่ก็เรียนเสร็จเอ๊ะเคว้งเว้ยเฮ้ยอะไรวะเรียนจบเร็วใช่ไหมอะไรแสนตำลึงทองแหวนหนึ่งวงแต่ตอนหลังอาจารย์บอกเอาแหวนขึ้นไปแต่ว่าเอาวิชานี้ไปเผยแพร่
อืม อ๋อมัดจำไม่เฉย100,000อ่ะ
จริงๆอ่ะไม่ได้งกอะไรหรอกเดี๋ยวเอาเด็กของเด็กที่มันมาเรียนเอามาแทนก็ได้ให้มันรู้ว่าวิชาดนตรีนั้นมีพลังเปลี่ยนโลกได้
อืม ไป นั่นคือฝั่งพระอภัยจบเรียบร้อย
ว่าไปจริงๆแล้วแกเชี่ยวชาญทุกอย่างไงดีดเหมือนพินถูเจิ้งเลยผมว่าผมแม่งเท่
คิดว่าสุนทรภู่คงกังวลเวลาแกจะไปที่เกาะแก้วนะฮะมันเหน็บไอ้เครื่องดีดนี่ไปลำบาก
แกว่ง
ไอ้ปีบยังเหน็บเอวเล็กๆ
ปรากฏว่าทางด้านศรีสุวรรณนะฮะ เข้มข้นกลศึกที่ฝึกฝน ทั้งโล่เขนเจจัดอัศจรในการกลอาวุธสุดทำนอง เรียนหมดแล้วก็ที่สำคัญเรียนกลการศึกด้วยเรื่องยกทัพจับศึกเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่เดี่ยวกัน1
ครับ
ต่อ 1ครูบอกเรียนจบแล้วลูกเรียนจบแล้วแต่แหวนเนี่ยครูเก็บไว้เพราะครูเนี่ยเอาแหวนหนูเนี่ยไปซื้อเหล็กตีกระบองให้ครูเลือกล้วนเหล็กมะลุลีผมไม่แน่ใจเหล็กมะลุลีคืออะไรแต่น่าจะเป็นเหล็กที่ดีมากเอามาตีกระบองให้เป็นของคู่หัตถ์กษัตราครูหลอมกระบองนะฮะ
อือหือ นี่เนี่ยโรงเรียนแคมปัสนี่ดีกระบองแม่งแพงเหล็กแพงกว่าตั้งเยอะเขายังทำให้เลยอีขลุ่ยไม้แม่งไม่มีให้ไปซื้อหน้าวิไลทุเรศไหน ครับ
พร้อมพบพี่ชายที่ท้ายบ้านสองสำราญสวนสัตว์และหันษาเล่าตามความรู้ที่เรียนมาแล้วพาพี่น้องดำเนินไปกลับบ้านไป15 วัน เบิกตัว พระกุมารเข้าเฝ้า ก็เข้ามาโอ้ ท้าวสุดท้ายบอกโอ้ยมาแล้วลูกไม่เรียนอะไรกันมาวะเนี่ยพระเชษฐาบอกผมขอผมพูดก่อนครับ8
เพราะ
เดือนลูกไปเรียนกลดนตรีชำนาญชาญส่วนศรีสุวรรณนั้นเรียนในการยุทธเพลงอาวุธเข้มแข็งกำแหงหาญทั้งสองสิ่งยิ่งยวดในวิชาการใครจะปานเปรียบได้นั้นไม่มีฟังอัฏฐโอรสราชบรมนาถขัดข้องให้หมองสี
อืม
โกรธกระทืบบาทาแล้วพาทีมึงอวดดีเลยกูไม่พอใจอันดนตรีปีพาทตะโพนเพลงเป็นนักเลงเหล่าโลนเล่นโขนหนังแต่พวกกูผู้หญิงที่ในวังมันก็ยังเรียนร่ำได้ชำนาญแถมวิชาอาวุธแลเล่วเขนชอบแต่เกณฑ์ศึกเสือเชื้อทหารเป็นกษัตริย์จักรพรรดิพิสดารมาเรียนการเช่นนั้นด้วยอันใด
เขาไม่ให้
คือพูดง่ายๆแกโกรธเพราะว่าแกบอกว่าไปเรียนดนตรีเนี่ยโทษนะนี่ไงพวกกูผู้หญิงที่ในวังเนี่ยมันก็ยังร่ำเรียนได้ชำนาญการส่วนศรีสุวรรณเหรอมึงไปเรียนทำไมจะบ้าเหรอมึงต้องสั่งทหารอีกทีพวกเราเป็นพวกกษัตริย์พระอภัยช็อกเพราะว่าพ่อบอกมึงอยู่ไปกูก็อายกูบอกให้ไปเรียนไสยศาสตร์
อือหือ แกไม่เสียบอลที่ไหนมาทำไมมันลงกับลูกขนาดนี้
<laughs>
ดูมีอารมณ์จัง
ลูกกาลีมีแต่จะขายหน้าช่างชั่วช้าทุจริตผิดวิสัยจะให้อยู่เวียงวังก็จังไรชอบแต่ใสคอส่งเสียมาจากเมืองโทษนะแกไม่ให้ตังค์เขาไปสักบาทหนึ่งเนี่ย
ตอนไปแม่
ส่ง เสียอะไรวะมึงไปเที่ยวเล่นเป็นปีแล้วมิสาคือมึงโกหกใช่ไหม
อ่า
จริงๆมึงไปเที่ยวเล่นมาเนี่ยมาพูดจาให้กูคันหูเหืองพระพิโรธโกรธตรัสด้วยขัดเคืองแล้วย้างเยื้องบัลลังก์เข้าวังในมึงไม่ต้องอยู่วัง
ไล่ไปแล้วก็เดินเข้าบ้านเลย
โอ้สองคนโดนด่า
โอ้โหแล้วเจ็บช้ำนะฮะเพราะว่าไม่ได้เตรียมใจเรื่องจะโดนด่าเลย
นะฮะ อืมอืม
โหหนูภาคภูมิใจมากผมมีขลุ่ยมาเนี่ยพ่อบอกให้ไปเรียนวิชามีวิชาดนตรีและมีของวิเศษไอ้ศรีสุวรรณก็ควงกระบองนี่ก็เป็นฟ้าผ่าได้ด้วยนะฮะก็ดูเป็นวิชาที่ดีก็ดูเป็นไสยศาสตร์แล้วก็มีของวิเศษ
กระบองเหล็ก